ก็สวัสดีค่ะทุกๆคน ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาอัปเดตอีเวนต์ใหม่กัน วันนี้อาจจะมาดึกนิดนึง เพราะว่า กลางวันนี่คือแบบอากาศร้อนมาก ทำไม่ไหวนะคะ ค่ะ ก็เราจะมาอัปเดตวันนี้เป็นอีเวนต์ของ การ์ดเนาะ การ์ดตัวละครมา จะเป็นตัวละครอะไรนะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดู ไอ้นี่ก่อน กิจกรรม เอ้ย ไปดู ชื่อเกรซ อ๋อ นี่ไง เกรซนะ เดี๋ยวจะไปดูความสามารถของนางก่อน นี่ไงคะ skill แรก เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark หรืออัปเกรดโอกาส 20% ถึง 35% นะคะ สร้าง landmark ของฉันในพื้นที่ว่าง สร้างในพื้นที่ victory ของฝ่ายตรงข้ามก่อนเนาะ ก็คือสุ่มสร้าง land นะ อีกฝ่ายสร้าง land มานะ เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม 80% ยกเว้นค่าผ่านทางและค่าผ่านทางคูณ 2 ใน 1 พื้นที่ที่แพงที่สุด 1 ครั้ง skill ที่ 2 ก็ เมื่อก่อสร้าง 3 อาคารโอกาส 80% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืน 2 ครั้ง เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 35% เพิ่มค่าผ่านทาง 2 เท่า และย้ายไปยังพื้นที่ของฉันทันที ก็คือ กระโดดเนาะ เหมือนดีมัสไง 2 ครั้งนะคะ แล้วก็เพิ่มค่าผ่านทาง แล้วก็ย้ายไปยังที่ของฉัน ที่ของเราเนาะ ตัวนี้เป็นสาย ดูแล้วเป็นสายวิก ไหม แล้วก็เดี๋ยวบัฟก็เป็น เมื่อมาตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉัน โอกาส 90% ดึงฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวและ ได้พื้นที่ที่แพงที่สุดของฝ่ายตรงข้าม ก็คือเป็นแปลนดูดนะ ตัวนี้เนาะ บัฟ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีลูกเต๋าใหม่มาด้วย ลูกเต๋าถ้วยรางวัล เนาะ ก็จะมีสะสม อะไรเนี่ย พลังชั่วร้าย พลังสันติภาพ ที่ประดับของเกรซนะคะ อย่างละ 2 A บวกอย่างละ 2 เพื่อจะเอามาแลก สมุดอัญเชิญเกรซนะคะ 2 ใบ S 2 ใบนะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเนาะ มีเที่ยวรอบโลกได้รับ อัญมณีสามเหลี่ยม ตามนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว เราไปดูลูกเต๋า เดี๋ยวขอซื้อ นี่ก่อน ลูกเต๋าอยู่ตรงไหนเนี่ย ลืมแล้วเนี่ย อยู่ไหนนะ จำไม่ได้แล้ว อ๋อ อยู่ตรงนี้ นี่ไง ก็เป็นลูกเต๋า นี่นะ เดี๋ยวเราจะซื้อ ลูกเต๋าใหม่ 3 ล้านนะคะ ซื้อเรียบร้อย เดี๋ยวเราอัพก่อน เรียบร้อยแล้ว ก็ จากการหาตรงนี้ แต่การสุ่มตรงนี้นะคะ ครั้งนี้คือการสุ่ม สุ่มตรงนี้เนาะ ครั้งละ มันจะมีแจ็คพอต เมกาแจ็คพอต 50 เพชร แล้วก็มี 10 เพชร เดี๋ยวเราลองมาลองสุ่ม เอาใช้กุญแจสุ่มดูก่อนนะว่าจะได้อะไร จะมี ออกมาสักใบหนึ่งไหม โอ้โห ไม่ออกเลย อ้าว มันอยู่อันกลาง นั่นไง เดี๋ยวเราเอาอันกลางมันก็จะไปทางอื่น เราได้การ์ด A มาหนึ่งแล้วค่ะ การ์ด A พลังชั่วร้าย โอ้ น่าจะได้ใบเดียว ก็จะประมาณนี้นะคะ คือใครที่มีจำนวนการให้ซื้อก็ จุ่มตรงเมกาแจ็คพอต ก็แล้วก็จะมีส่งใบโคเวอร์ทอง ได้เพชรนะ ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ตัวนี้ ไม่น่าจะการันตีนะเพราะว่าตัวนี้ไม่น่าจะการันตีค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ รายละเอียดก็ ท้ายจุดนี้ก็ขออีกนิดนึง แคน FX รับ สมัครสมาชิกที่จะเข้ามาในครอบครัวด้วยนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาครอบครัว FX ก็ ทิ้ง ID ไว้ที่ ด้านล่างเลยนะคะ ใต้เมนไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดึง ไปค่ะ ไงก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ